เราก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ เห็นไหมนี่ไม่ได้ใส่กำลังมัดผมนะคะ วันนี้เราก็จะไปประกวดอืมหนูน้อยวัฒนธรรมกันค่ะกำลังหวีผมอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวไปฟอกตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมกัน ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็กินข้าวอยู่นะคะแล้วเราก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมเสื้อผ้าไม่มี นะคะ แล้วตอนนี้ว่าหวีผมเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทำผมนะคะ เดี๋ยวไปฟอกตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปประกวด เราท่องไว้ยาวหนึ่งหนึ่งกระดาษเลยนะคะหนึ่งกระดาษจบหมดแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งแผ่นนะคะ จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราท่องไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ อีกหน้าหนึ่งเต็มค่ะ อีกหน้าหนึ่งไม่ค่อยเต็มค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศที่บ้านนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ไอตัวเล็กมาแล้วค่ะ นี่น้องตัวเล็ก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับ สวัสดีครับนี่คือน้องตัวเล็กของเรา ชื่ออาชิอ่ะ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 น่ารักมากเลยนะ
ใครล่ะ คุยกับใคร หนูคุยกับใคร ฮะ
อยากเล่นน่ะเนี่ยเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยเห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองนี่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 ไอตัวจิ๋วนะคะ ไอแสบที่สุดในบ้านแล้วนะคะ คนเนี้ยค่ะ แสบที่สุดมาก ดูแสบที่สุดไหม นี่เขาน้องเขาสวัสดีแล้วนะคะ นี่นะคะ เนี่ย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 หน้าเหมือนกันนะ แต่คนเนี้ยหน้าเหมือนแมว นี่ยิ้มแย้มมากเลยนะ
เต็ม
นะคะแต่พอจีน้อยแล้วน้องสอดแขนแบบนี้ดูดูดูเข้ามาดูเขานะคะหน้าเหมือนผู้หญิงเป๊ะดู ยืนตรงด้วยนะดูดู ยืนตรงมากเลยค่ะ นี่ ยืนตรงมากนี่ ยืนตรงที่สุดเลยนะคะ นี่ นี่คือเสื้อผ้าของเรา สีม่วง อันนี้คือ ใส่ไปอ่ะ ขอคิดแป๊บนึง แสดงถ้าแสดงถ้าเข้ารอบถึงจะได้แสดงส่วนนี้คือชุดเต็ม เต็มเป็นแบบนี้นะคะ มีเพชรด้วย สวยมากเลย นะคะ ส่วนนี้ค่ะน้องฮาบุนะคะน้องฮาชินะคะเราเล่นน้อง ไปเข้าห้องได้ อันนี้ไม่ใช่มงกุฎที่เราจะใส่นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นชุดสีม่วง มงกุฎไม่ใช่อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะมงกุฎอันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ใส่ก็สวย เราใส่สีม่วงนะคะ แต่สีชมพูสวยมาก มีให้ดู อันนี้เสียงน้องไฮชีนะคะอยู่ข้างหลังค่ะ นั่งตรงโซฟาอยู่นะคะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้นะ อยู่ในบรรยากาศบ้านคุณยาย นะคะ บ้านเรามีเยอะมากกันส่วนนี้เราอยู่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ เราอยู่ห้องสีส้มนะคะส่วนนี้คือบรรยากาศห้องที่เราจะ แต่งหน้านะคะมีตุ๊กตาเบบี้ชีด้วยนะ นี่ เราก็ต้องไปฟอกตัวก่อนอย่างแรกไอตัวเล็กเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกจากบ้านนะคะแต่ไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะเรากำลังออกจากห้องพูดผิดค่ะนี่นะคะนี่ไอตัวเล็กอยู่ข้างหลังนะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอตัวเล็กนะคะมันไต่หลังตุ๊บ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 อยู่เนี่ยอยู่ตรงเตียงคุณย่า อายนะคะ ตอนนี้ น้องก็จะเขินไออายนิดนึงนะคะเพราะว่า อันอยู่สองขวบเองเพิ่งอยู่เตรียมอนุบาลค่ะ <laughs> แต่เข้าโรงเรียนแล้วนะ จะบอกให้แต่น้องเราชอบชุดนี้ก่อน ไปหยิบดิฉันดูกันว่า เราเล่นค่ะตอนนี้เราก็บ๊ายบายนะคะเราไปก่อนนะคะไปฟอกตัวก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ช้าเกิน
อุ้ยล้มเหรอ หันหน้ามา
แต่กลางคืนมันก็นั่นกลางวันก็เห็นขาวฟ้องเหมือนที่เด็กตัวนั้นวันนั้นเนี่ย ที่มันไปประกวดที่มันใส่สีชมพูก็ขาวเด่นออกมาอย่างนี้เนี่ย
ไทยอยู่ข้างหน้านะครับในที่ต้องการ บริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับผมของในตำบลท่าทองครับผมซึ่งร้านค้านะครับผมวันนี้นะครับเราเข้าร่วมประกวดนะครับในการคัดเลือกร้านค้าที่ดีเยี่ยมนะครับผมอาหารรสรสนะครับผมบรรยากาศ
ยิ้มค่ะ
นะคะของการจัดงานวิถีถิ่นเมืองท่าทองของเราแล้ว
ครับผม
ถ้าท่านใดที่ยังเดินเที่ยวไม่ทั่วงาน
ที่นะครับให้สแกนคิว
คือไม่ค่อยยิ้มยิ้มยิ้ม
อาร์ Code นะครับในการเข้าร่วมกลุ่มต่างๆนะครับผมกิจกรรมแต่งกายผ้าไทยร่วมงานครับผม
หันไปทางนู้นลูกหันไปทางนู้นเออ โอเคค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเราคัดเลือกสิบท่านด้วยกันนะครับ
หกโมงครึ่งทุ่มประมาณทุ่มหันหน้าหันหน้ามาลูก
ที่แต่งกายแล้วนะครับแต่งกายผ้าไปประกวดกับเขาไหมครับ
อ๋อเมื่อคืนเพิ่งได้รับ
เพิ่งได้รับวงมาครับผม
เพิ่งได้รับมงนะคะ
ครับผม
แต่งกายสวยงามมีภาพถ่ายตามที่เรากำหนดไว้นะคะก็สามารถร่วมดุลรับรางวัลกับเราได้
ครับผม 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 ใช่ครับขอก็ถือว่ามังคระนะครับของเรียมศรีนะครับถือเป็นต้นกำเนิดครับมังคระนะครับของตำบลท่าทอง
นะคะ
ในส่วนของการร่วมงานของเรานะครับก็จะมีในส่วนของตลาดนัดโบราณนะครับนิทรรศการชุมชนนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ชุมชนด้วยกันครับผมตอนนี้นะครับในส่วนของท่านมนชัยวัฒนานะครับผมท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับก็เริ่มนะครับเข้าสู่นิทรรศการชุมชนแล้วนะครับท่านมาที่นิทรรศการชุมชนของเครือข่ายครับผมที่นะครับเป็นสถานที่นะครับของวัดจุฬามณีนะครับผมแล้วก็
หยุดหยุดแล้วก็ นิ่งยิ้ม หมุนหมุน อันนั้นหลับตาลูกลืมตาเลยลูกตาน้อย
ก็สามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ
เอสั่งซ้ำ
ในผู้รับผิดชอบในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆครับผมได้พูดคุยกับท่านมนชัยวิวัฒนาอยู่นะครับ
ยิ้มหน่อยค่ะ มองไปทางนู้นนะลูก
ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นผ้าด้วยมือนะครับตามคำขวัญของเราเลยนะครับ
หันหน้ามาค่ะจะได้ยิ้มค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าด้วยมือนะครับผมของตำบลท่า ที่ออกจำหน่ายตามเป็นนะครับ
นี่นี่นี่ตรงป้ายนี่ตรงนู้นค่ะ
ที่ต่อมานะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งนะครับผม
คันเหรอ
ก็จะมีแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สรุปได้ว่านั่นคือโบสถ์ที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างนะคะ
ซึ่งท่านนะครับครับผมซึ่งเราก็ได้มีการประดิษฐานนะครับ
นางสง่าสง่าไงคะสง่าสง่า
ส่วนของรูปเหมือนนะครับพระพานะครับผมไว้ที่นะครับข้างพระปรางสองนะครับผมที่บริเวณพระปรางสองนะครับผมนะครับ ประชาชนทุกท่านด้วย
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันให้
พอใส่ผ้าถุงแล้วเป็นสาวเลยเนาะแบบ ไม่เหมือนใส่โจงอ่ะ
ได้มีกลุ่ม ยู พี ที มหาวิทยาลัยนเรศวรลงพื้นที่ตำบลท่าทองและได้ร่วมกับเทศบาล และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เป็นปีที่สามของการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเทศบาลตำบลท่าทองร่วมกับสภาวัฒนธรรม ก็จะมีทั้งห้าโรงเรียนเลย ก็คือโรงเรียนท่าทองพิทยาคม โรงเรียนวัดศรีรัตนารามหรือจุนาครับผมโรงเรียน
โพธิอภิยานวิสุทธ์นะคะน้องฮานะค่ะอายุหกปี สำหรับน้องฮานะนะคะกำลังศึกษาระดับชั้นอนุบาลสามค่ะโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกความสามารถพิเศษของน้องค่ะรำไทยนะคะผู้ปกครองเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ซึ่งการแสดงความสามารถของน้องๆนะครับ เราจะได้รับชมกันในช่วงที่น้องเข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ
ผมแค่สี่หมายเลขผมก็หนักใจแล้วครับคุณปูครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ
ไม่ธรรมดาค่ะ
ถ้าเราจับไปอีกสักจัดงานนี้นะครับสักสิบห้าปี ผมว่าน้องๆจะต้องเป็นหนึ่งในเทพีวิถีถิ่นนะครับผม
ค่ะ รุ่นนี้ก็จะไปประกวดรุ่นเมื่อคืนนี้เลยนะคะเพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
มาต่อที่หมายเลขห้าเลยครับคุณปูครับ
ค่ะหมายเลขห้าค่ะเด็กหญิงชลิตามีสิงห์ค่ะน้องน้ำใสค่ะ ค่ะสำหรับน้องน้ำใสนะคะมีอายุเจ็ดปีค่ะกำลังศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก น้องรำไทย
แต่ละคนจะมีลีลาในการเดินที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเอวแต่ละคนนี้ผมยอมรับเลยนะครับ
ค่ะ
คุณปูลองเดินสิครับ
โอ้โห คิดหนักเลยค่ะ เบญญาภาปราบอินค่ะหรือว่าน้องอรินค่ะ อายุสี่ปี
น้ำหนักของน้องนะครับสิบห้ากิโลกรัมครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรครับผมกำลังศึกษาชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนวัดท่ามะปางครับความสามารถพิเศษที่น้องเตรียมเอาไว้ก็คือเต้นรำครับผม น้องน่ารักมากนะครับคุณปูครับ ที่สองบนเวทีแห่งนี้นะครับเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับของชุมชน
วัดจุฬามณีค่ะ
จากโรงเรียนวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้องๆนะครับจะได้เตรียมความพร้อมนะด้านหลังเวทีนะครับสักครู่พร้อมกับการประชาสัมพันธ์ชุมชนวัดจุฬามณีนะครับผมให้ผู้เข้าร่วมงานชุมชนท่องเที่ยววิถีถิ่นในครั้งนี้ในวันนี้นะครับได้รับชมกันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะต่อด้วยการแสดง ชุด การแสดงที่มีชื่อว่าผืนไทยนะคะ ซึ่งควบคุมการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการระเบียบสุวรรณนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจุฬามณีนี่เอง
ครับผมเดี๋ยวสักครู่เราจะได้ชมกันนะครับผมตอนนี้ให้ท่านการนะครับได้ทวนนะครับผมดูว่าเมื่อสักครู่ที่น้องๆนะครับได้มานะครับเดินให้ท่านการได้รับชมนะครับเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ
นี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านธรรมนูญเท้าหายนะคะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะให้
เอาละครับหน่วยการแสดงโดยท่านผอระเบียบสุวรรณครับท่านผู้ในการโรงเรียน หมายเลขสี่น้องฮานะครับ และหมายเลขห้าครับน้องน้ำใสครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆขยับไปตรงกลางนะครับทั้งห้าคนเลยนะครับคุณครูครับขยับไปตรงกลางนิดนึงครับจะได้
เลยค่ะ
<laughs> คุณครูต้องเอาไปใช้บ้างนะครับ
อ่าต้องจะไปใช้บ้างค่ะ
มาต่อกันที่หมายเลขสี่ครับน้องฮานะครับ
ไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี บางระกำคนเชย พรหมพิรามวังทอง
ประเพณีไทยมากมายหลายพื้นที่ล้วนแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นแต่บางอย่างเริ่มจางหายใกล้หมดสิ้น เด็กไม่ชินคนไม่เอาเมามายาเยาวชนจงหันมาตระหนักอนุรักษ์ไว้เถิดนะลูกจ๋าประเพณีบ้านเกิดนั้นมีค่าจงรักษาสืบสานนานเท่านาน Hello everyone, my name is Punyada Poti Abhiyan Visut. My nickname is Hana. I'm six years old. I'm study at Anuban Phitsanulok School in Kindergarten three. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิยานวิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องฮานะ อายุหกขวบกำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาล สามจุดสี่ โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ วันนี้น้องฮานะจะมาแสดงออกถึงความเป็นไทย ซึ่งความเป็นไทยที่แสดงออกมาได้เอง ตั้งแต่เจอหน้ากัน นั่นก็คือการยิ้มค่ะ หรือที่ทุกคนเคยได้ยินกันมาว่าสยามเมืองยิ้ม เป็นฉายาที่คนไทยต่างคุ้นชินกันดี เพราะคนไทยมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องฮานะก็จะยิ้มให้กับทุกคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม เหมือนในวันนี้น้องฮานะก็จะยิ้มให้กับทุกคนบนเวทีแบบนี้เลยนะคะ นอกจากการ ยิ้มแล้วที่ขาดไม่ได้เลย คือการไหว้เป็นการทักทายของคนไทย เพื่อแสดงถึงการเคารพหรือสักการะ ด้วยการพนมมือไว้ตรงกลาง แล้วก้มศีรษะแบบนี้เลยนะคะ การไหว้ถือเป็นการให้เกียรติ เพื่อแสดงถึงการมีสัมมาคารวะแก่กันวันนี้น้องฮานะอยากจะฝากคำขวัญประจำตำบลท่าทอง วัดจุฬามณี มีตำนานโขงโบราณ พระปางขอม ของดี ผ้าด้นมือ เรื่องลือ งานเรือแข่ง แหล่งอภัยทาน วังปา มีน้ำมากท่า ท่าทอง สุดท้ายนี้น้องฮานะขอขอบคุณ เทศบาลตำบลท่าทอง สภาวัฒนธรรมตำบลท่าทอง และวัดจุฬามณีที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้เพื่อให้เด็กๆ สืบสานวัฒนธรรมไทยกันต่อๆไป น้องฮานะขอพี่ๆกรรมการโปรดเมตตาให้คะแนนน้องฮานะเต็มร้อยเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
หมายเลขสี่น้องฮานาครับน้องอายุหกขวบครับผมแนะนำตัวเองเรียบร้อยครับ มาต่อกันที่เด็กหญิงชลิตามีสิงห์ครับน้องน้ำใสครับหมายเลขห้าครับ
เห็นเด็กๆแล้วนึกถึงตอนเราเป็นเด็กๆค่ะ
เป็นอย่างนี้ไหมครับ
ทำไมไม่มีประกวดแบบนี้บ้างคะ
โอเคนะครับท่านอาจารย์ครับอ่าครับเดี๋ยวเชิญน้องนะครับไปพักผ่อนด้านหลังเวทีครับ เราจะได้ชมชุดต่อไปเลยนะครับลูกยืนก่อนยืนก่อน สักครู่นะครับ ยืนนิ่งๆก่อนนะลูกยืนนิ่งๆก่อนโอเค ยืนนิ่งๆนะครับลูก เรียบร้อยครับ
ให้น้องนิชาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
น้องนิชาครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยครับมาต่อกันที่หมายเลขสิบสองนะครับน้องใบ
ในกระเป๋าแม่ด้วย
และหมายเลขสามค่ะน้องมิเกล หมายเลขสี่น้องฮานะค่ะ แล้วก็หมายเลขห้าน้องน้ำใสค่ะ
รอบนี้เราขอขยายแถวออกนิดนึงนะครับเพราะเราต้องใช้พื้นที่ในการแสดงลีลาท่าทางครับ นี่ครับ ขอขอตรงกันแต่ขอขยายแถวลูกอ่าครับผม โอเค พอแล้วครับ
พิษณุโลกงามพุทธชินราช
อ่ะครับเราจะสุ่มนะครับเรามีลูกปิงปองให้น้องเป็นตัวแทนสุ่มหนึ่ง นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขอเสียงปรบมือดังกับมงกุฎครับ
สำหรับผู้เชิญมงกุฎนะคะ ชื่อเด็กหญิงธนวรรณเจริญทรัพย์สุขนะคะ ชื่อเล่นน้องน้ำทิพย์ค่ะ น้องได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ โรงเรียนสินมินค่ะ เจริญทรัพย์สุขค่ะ
เจริญทรัพย์สุขครับน้องน้ำทิพย์ครับผม
ชื่อเล่น น้องน้ำทิพย์ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจะให้น้องน้ำทิพย์นะครับได้เชิญมงกุฎนะครับไปไว้อย่างแท่นนะครับท่านการครับผมเรียนเชิญครับ ขอเสียงมือดังๆนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ อีกสักครู่เราจะทราบกันแล้วนะครับว่าใครนะครับจะเป็นเจ้าของมงกุฎในค่ำคืนนี้ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับน้องๆนะครับทั้งยี่สิบหมายเลขนะครับพร้อมนะครับ ผลผลยังไม่มาเลยครับคุณปูครับ <laughs> มาหรือยังครับยังไม่มาครับยังไม่มาครับผมรอสักครู่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้น้องๆนะครับได้เดินอีกสักรอบไหมครับคุณปูครับ ครับไหลเลยลูกครับผมเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผลคะแนนยังไม่มาครับ ในการแสดงศักยภาพของน้องรอบสุดท้ายเลยนะครับ และช่วงนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับมอบรางวัลตลาดก่อนดีก่อนนะครับ มอบรางวัลตลาดนะผมขอให้ผู้ได้รางวัลนะครับ ตลาดนะครับยอดเยี่ยมนะครับสามรางวัลนะครับน่าจะทราบผลกันแล้วนะครับมารอด้านหลังเวทีเลยนะครับระหว่างรอผลนะครับผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับ
ไม่มอนหยุดก่อนไม่มอนรอก่อน ไปมอนไปมอนไปมอนหยุดก่อนลูกห่างๆก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน ไปไปเลย ยิ้มด้วยยิ้มมองกรรมการด้วย ตาลอย่าติดกัน ตาลยิ้มด้วยลูกยิ้มยิ้มมองกรรมการ มองกรรมการ
เป็นการแสดงออกนะครับในรอบสุดท้ายของน้องๆแล้วนะครับพอเราจะตัดเหลือห้าคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ช้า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 มองกรรมการไม่ต้องมองแม่มองกรรมการช้าช้า
เราอยากให้บรรยากาศอย่างนี้อยู่จนเสร็จงานจังเลยครับผู้ปกครองอยู่กับเราเต็มเลยครับผม
ค่ะ
น้ำใสแม่บอกให้มองกรรมการมองลงมาไหม ยังยังมองอย่าเพิ่งเดินไปก่อน ไม่ต้องหมุนไปเลย เดินไปก่อน
เพราะว่าต้องบอกว่าผมว่าตัดสินยากกว่าเทพีวิถีถิ่นนะครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะน้องๆนะครับแต่ละวัยนะครับผมคือเขาแสดงศักยภาพออกมานะครับ
ค่ะ
ได้ดีมาก
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของภาษาครับผม
ค่ะ
การแสดงออกถึงความเป็นไทยครับผม การแสดงไหวพริบปฏิภาณด้วยนะครับผม
ค่ะแล้วดูน้องๆแต่ละคนนะคะก็หน้าตาสดใส
ใช่ครับผม
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ่งเป็นเด็กเรายิ่งดูว่าทุกคนมีความน่ารักสดใสในแบบของตัวเองครับผมมีในส่วนของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะผม
ใช่ ค่ะ
ออกตรวจประเมินนะครับทั้งสองวันเลยเพื่อให้ นอกจากจะบรรยากาศดีแล้วรสชาติอร่อยนะครับผมถูกสุขอนามัยด้วยนะครับดังนั้นเราก็คัดเลือกมานะครับจากห้าสิบกว่าร้าน
ค่ะ
นะครับผม
เหลือสามร้านค้านะคะ
เหลือสามร้านนะครับเป็นร้านค้า ดีเยี่ยม
ค่ะ
ครับผม อาหารเลิศรสนะครับบรรยากาศยอดเยี่ยม
จากวัฒนธรรมจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ซื้อก่อนกลับบ้านนะครับ โอเคครับ
นะตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะมีนะครับ
อ่าถ้ายังเหลืออยู่เดี๋ยว
เพราะผมเชื่อว่าทุกร้านน่าจะขายดีกันมากนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะพอเสร็จแล้ว
วันจันทร์ทำงานไหมครับ
ทำค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับ หมายเลขที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายคนแรกครับได้แก่ ได้แก่เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ เบอร์สิบเก้าครับ
เด็กหญิงชดารัตน์สุวรรณโชตินะคะน้องจันเจ้าค่ะ
อ่าครับผม เดินออกมาตรงกลางแคทวอล์กเลยลูกเดินเสร็จแล้วนะครับเราจะให้น้องนะครับลงไปเตรียมความพร้อมด้านล่างเวทีเลยนะครับ
อ่าโอเคผ่านไปหนึ่งหมายเลขค่ะ
อ่า โอเคครับ เชิญน้องนะครับอ่าลงด้านหลังเวทีเลยครับลูกเพื่อไปเตรียมความพร้อมนะครับ และต่อไปครับ คนที่สองนะครับที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับ ได้แก่ หมายเลขอะไรครับ คนที่สองหมายเลขอะไรครับ หมายเลขสิบห้าครับ
เด็กหญิงณัฐวราบุญยังค่ะน้องเมษา
ครับผม มาลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวให้น้องไปเตรียมความพร้อมด้านหลังเวทีนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่คนที่สามครับ ผู้เข้ารอบคนที่สามนะครับของรอบห้าคนสุดท้ายนะครับได้แก่ หมายเลขอะไรครับ อยากให้หมายเลขไหนเข้ารอบครับ หมายเลข เก้าครับ
เด็กหญิงปัณณจินดาฤทธิ์รื่นนะคะน้องนับตังค่ะ
ตอนนี้เหลือสองนะครับเหลือสองคนนะครับ ที่จะเข้ารอบนะครับห้าคนสุดท้ายนะครับผม โอเคครับ และคนที่สี่ครับ ที่จะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับได้แก่ ได้แก่หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข สิบสามครับ
เด็กหญิงปรียาภาปาละวงค่ะน้องน้ำเพชรค่ะ
น้องยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ตกใจ
โอเคนะครับ คนที่สี่แล้วนะครับคนที่สี่แล้ว ครับผม โอเคครับ มาต่อกันที่คนสุดท้ายเลยนะครับผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้าย คนสุดท้ายครับผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้แก่ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขสิบครับ
เด็กหญิงดวงกมลจงพวงค่ะน้องลูกตาล
โอเคครับให้น้องไปเตรียมตัวนะครับ
ยืนดีๆไปหมอนยืนดีๆ ยืนเฉยๆเท้าชิดไว้มอน
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆถือซองแล้วก็ทุกท่านนะครับยืนด้านหลังนะครับอ่าสวยงามครับผม นะครับ อยู่กันด้านหน้าเลยครับผมครับผมนะครับ ถือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับที่ ช่วยกันนะครับผมส่งเสริมนะครับให้น้องๆนะครับรักวัฒนธรรมไทย แล้วก็การกล้าแสดงออกแล้วก็อยากมาร่วมขับเคลื่อนนะครับ งานชุมชนท่องเที่ยววิถีถิ่นเมืองท่าทองของเรานะครับผมฉะนั้นพี่น้องเลยนะครับผมทั้งห้าหมายเลขครับ ซึ่งห้าหมายเลขนี้นะครับหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นหนูน้อยวัฒนธรรมวัดจุฬามณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนแล้วอีกสี่ท่านนะก็จะเป็นรองอันดับหนึ่งรองอันดับสองแล้วก็รองอันดับสามนะครับเก้านะครับผู้ผ่านเข้ารอบคนแรกนะครับของข้อห้าคนสุดท้ายห้าคนสุดท้ายครับ
แล้วก็แม่หาอยู่เนี่ย
ใส่กระเป๋าไว้นี่มันถึงจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทิ้งอีกแหละ
นึกออก